ค่ะ
วันนี้นะคะ พวกเราจะชวนมาเที่ยวที่
พรประคองฟาร์ม
แพะ
ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าฟาร์มแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมแพะกันนะคะ มาเร็ว สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ยืนกับพี่เจ้าของฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาแนะนำตัวนะคะ
ครับสวัสดีครับ ผมสาลีสมัยสงฆ์นะครับเกษตรกรแห่งชาติปี 63 นะครับ เจ้าของพรประคองฟาร์มนะครับ ตั้งอยู่ที่ 19/1 หมู่ 2 ตำบลควนพัง อำเภอร่อนพิบูลย์ จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ เริ่มต้นครอบครัวนะครับทำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ แล้วก็เราได้ทำเกษตรผสมผสานนะครับ ทีนี้ พอเราทำไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเราขาดเรื่องของ ปุ๋ยมูลสัตว์นะครับ ปุ๋ยที่มาปรับปรุงดินนะครับ ทางผมก็เลยได้เอาแพะเริ่มมาเลี้ยงในสวนปาล์มนะครับ วัตถุประสงค์แรกนะครับ ที่เอามาเลี้ยงก็คือว่าต้องการลดนะครับปุ๋ยเคมีนะครับ แล้วก็ลดการใช้ ยาฆ่าหญ้านะครับ หรือยาปราบศัตรูพืชนะครับ ในสวนปาล์มนะครับ แล้วเลี้ยงแพะโดยให้กินหญ้าในสวนปาล์มแล้วก็ใบปาล์มน้ำมันครับนะครับ ครับที่พรประคองฟาร์มนะครับ เราเลี้ยงแพะอยู่นะครับ หลายสายพันธุ์นะครับ แต่เริ่มต้นนะครับ การเลี้ยงเนี่ยเราเริ่มจากลูกผสมพื้นเมืองนะครับ ซึ่งอยู่ในพื้นที่บ้านเรานะครับพอเราเลี้ยงไปนะครับ เราเจอปัญหาเรื่องการอัตราการโตนะครับ โตช้านะครับ ก็เลยได้ปรับเปลี่ยนนะครับ ปรับเปลี่ยนได้นำสายพันธุ์ต่างประเทศเอาไฟนะครับ มาผสมนะครับ เริ่มแรกเราเอาสายพันธุ์บอมาก่อนนะครับจากแอฟริกานะครับ หลังจากนั้นก็ได้เอาสายพันธุ์คาริเวสนะครับ แล้วก็มาทำเป็นโคโนเบียนนะครับท้ายสุดนี้นะครับเราพัฒนาพันธุ์เพื่อที่จะให้แพะของเราเนี่ยทนต่อสภาพสิ่งแวดล้อมบ้านเรานะครับในทีมในกลุ่มของเครือข่ายแปลงใหญ่แพะลุ่มน้ำปากพนังเราได้พัฒนาพันธุ์นะครับเรื่องของ เพื่อที่จะให้มันทนสภาพทนพยาธินะครับทนความชื้น เรามีนักวิชาการนะครับเข้ามาช่วยนะครับในส่วนของศึกษาการศึกษาบรรการศึกษานะครับแล้วก็ ส่วนของกรมปศุสัตว์นะครับจะมีศูนย์ปรับปรุงพันธุ์นะครับจังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์อาหารสัตว์สุราษฎร์ธานีนะครับแล้วก็ศูนย์อาหารสัตว์นครศรีธรรมราชนะครับแล้วศูนย์ทดสอบพันธุ์สัตว์นะครับนครศรีธรรมราชได้มาช่วยกันพัฒนาพันธุ์นะครับเราใช้ชื่อว่าเป็นพันธุ์แพะลุ่มน้ำปากพนังนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพันธุ์แพะลุ่มน้ำปากพนังเดิมนะครับเราได้ใช้แม่ฐานที่ เกษตรกรได้รับมาจากโครงการพัฒนาลุ่มน้ำปากพนังนะครับจากโครงการรับรินะครับเป็นแม่พื้นฐานหลังจากนั้นเราเอาสายพันธุ์แองโกโนเบียนนะครับมาไฟนะครับได้สนับสนุนจากโครงการ ให้จองซื้อแม่พันธุ์จากศูนย์ปรับปรุงพันธุ์สัตว์สุราษฎร์ธานีนะครับหลังจากนั้นพอเราได้ลูก step แรกก็เรียกว่าลูก G0 นะครับแล้วก็ใช้คาราดิเลสนะครับมาผสมนะครับ มาผสมเพื่อที่จะให้ได้พันธุ์แพะลุ่มน้ำปากพนังนะครับ คาราดิเลสที่มาผสมเนี่ยได้สนับสนุนจาก ศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพนะครับสุราษฎร์ธานีหรือผสมเทียมนะครับ ในการฝังย้ายตัวอ่อนและผสมเทียมนะครับ สรุปก็คือพันธุ์แพะลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยเราจะมีลักษณะพันธุ์ที่ผสมกันอยู่อันแรกนะครับมีคารา 50% แองโกโนเวียน 25% นะครับแล้วก็จะมีแพะลุ่มน้ำทั่วไปและพื้นเมืองนะครับอยู่ 25% นะครับครับผม การจัดการฟาร์มนะครับในพรประคองฟาร์มเนี่ยเริ่มต้นเราเลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยนะครับ เราใช้แพะ นะครับช่วงเวลาประมาณ 10 โมงเนี่ยเราปล่อยเข้ามาในสวนปาล์มนะครับกินหญ้าในสวนปาล์มกินใบปาล์มนะครับพอมาช่วงหลังเนี่ยเราพบปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องของพยาธินะครับเรื่องของพยาธิซึ่งจะพบในแพะพันธุ์บอส่วนมากนะครับ มีการจัดการใหม่นะครับเราก็ใช้วิธีการปรับพื้นที่นะครับในสวนเนี่ยมาปลูกหญ้าพืชอาหารสัตว์บางส่วนนะครับหลังจากนั้นเราก็ตัดหญ้าพืชอาหารสัตว์เนี่ยหญ้ามาทำอาหารทีมมานะครับหญ้าที่ใช้เราจะมีหญ้า เนเปียปากช่องนะครับหญ้าแพงโกล่าและหญ้าไวข้อนะครับไวข้อที่อยู่ในพื้นถิ่นมาผสมเป็นอาหารทีมมานะครับสูตรอาหารได้สนับสนุนการดูแลจากศูนย์อาหารสัตว์นะครับของจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับมาปรับปรุงสูตรนะครับ เลี้ยง 80% ในฟาร์มตอนนี้เป็นเลี้ยงแบบยืนโรงนะครับยืนโรงนะครับเราก็จะให้อาหารอยู่วันละ2มื้อนะครับ ช่วงเช้าประมาณ9 โมงถึง 10 โมงเนี่ยนะครับ1มื้อนะครับเป็นมื้อเช้าแล้วก็ช่วงเย็นนะครับประมาณ4 โมงถึง 5 โมงก็อีก1มื้อนะครับเราใช้เวลาทำงานในการจัดการฟาร์มแพะเนี่ยสำหรับการดูแลเรื่องอาหารนะครับใช้วันหนึ่งประมาณ2 ชั่วโมงเช้าเย็นนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเรื่องสุขาภิบาลอื่นๆเนี่ยเราก็ทำเป็นรอบนะครับตามโปรแกรมนะครับโปรแกรมเรื่องของการถ่ายพยาธิเรื่องการฉีดยาบำรุงเรื่องการ ดูแลลักษณะของการเตรียมพร้อมของแม่พันธุ์นะครับซึ่งพวกนี้เราจะทำโปรแกรมไว้นะครับครับผม เรื่องของปัญหาในการจัดการฟาร์มนะครับเรื่องของการเลี้ยงดูเนี่ย แรกๆเลยเนี่ยหลังจากที่เรานำสายพันธุ์ต่างประเทศเข้ามานะครับอย่างแอฟริกานะครับหรืออเมริกาเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยก็คือ แพะพวกนี้จะอยู่ในความชื้นที่ค่อนข้างจะต่ำนะครับเราอยู่ในพื้นที่ภาคใต้บ้านเราจะมีความชื้นสูงฝนตกเยอะนะครับ ปัญหาที่ตามมาก็คือเรื่องของ โรคนะครับโรคอย่างเช่นไข้หวัดเนี่ยนะครับเรื่องระบบหายใจต่างๆเนี่ย สุดท้ายเนี่ยวิธีการแก้ปัญหาก็คืออย่างที่บอกนะครับเราก็จับมาเป็นยีโนนะครับดูแลจัดการสุขภาพมากขึ้นตัวที่2นะครับเรื่องของการทนต่อสภาพนะครับพื้นที่บ้านเราความชื้นสูงยุงก็จะเยอะนะครับยุงจะเยอะซึ่งทุกฟาร์มในเขตพื้นที่ภาคใต้เนี่ยยุงจะเยอะนะครับ วิธียุงเยอะเนี่ยพอเขากัดแพะเนี่ยปัญหาที่จะเกิดนะครับก็คือเรื่องของตุ่มหนองนะครับตุ่มหนองโรคผิวหนังนะครับตรงนี้นะครับวิธีการแก้ไขก็คือเราใช้ควันนะครับควันนะครับอย่างเช่นน้ำส้มควันไม้นะครับ ราดตามพื้นคอกอย่างเงี้ยก็ช่วยได้นะครับบางฟาร์มเนี่ยถึงขั้นก็ต้องกางมุ้งนะครับก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่สำหรับเรื่องแพะปัญหานี้นะครับ เรื่องของตลาดนะครับในฟาร์มเองเนี่ยพรประคองฟาร์มได้ขายแพะสายพันธุ์ประมาณ 80% นะครับ สายพันธุ์ที่ขายเป็นขายแพะหลังหย่านมนะครับช่วงประมาณ 4-5 เดือนนะครับตั้งแต่มีสายพันธุ์บอนะครับสายพันธุ์ไกเลสนะครับและก็สายพันธุ์แองโกลเบียน และก็ตอนนี้นะครับอนาคตข้างใกล้เนี่ยเราจะเริ่มจะขายสายพันธุ์แพะลุ่มน้ำปากพนังนะครับส่วนตลาดแพะขุนเนี่ยทางกลุ่มเองนะครับทางแปลงใหญ่แพะลุ่มน้ำปากพนังเนี่ยโดยเฉพาะ ทีมคณะกรรมการและผมเป็นตัวแทนในการประสานตลาดกับมาเลเซียนะครับเราได้ทำ MOU กันไว้นะครับซึ่งต้องส่งขั้นต่ำเดือนละ110 ตัว แม็กซิมัมอยู่ประมาณ 1,000 ตัวซึ่งตอนนี้เราส่งได้ประมาณ150 ตัวต่อเดือนนะครับMOU ที่เขียนไว้เนี่ยนะครับได้ตกลงร่วมกันเนี่ยก็คือกิโลนะเป็นกิโลกรัมนะครับขั้นต่ำอยู่ที่135 บาทนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ไม่เคยต่ำกว่าเนื่องจากว่าสภาวะแพะบ้านเราเนี่ยขาดตลาดนะครับราคาก็สูงกว่าอยู่ที่145 ถึง 110 บาทนะครับ แต่เป็นช่วงระยะเวลาที่เราต้องพัฒนานะครับต้องเพิ่มพันธุ์แพะมากขึ้นเนื่องจากว่าตลาดยังมีอยู่นะครับ ครับมันมีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับเรื่องของการทำตลาดเนี่ยนะครับก็เรื่องของการประจำพันธุ์ บ้านเราอาจจะใช้คำว่าแพะสวยงามก็ได้หรือแพะประกวดก็ได้นะครับ ผมในฐานะเป็นเจ้าของพรประคองฟาร์มเองเนี่ยกิจกรรมหนึ่งนะครับซึ่งเราทำกันไว้ก็คือให้มีสนามประกวดทุกๆปีนะครับซึ่งช่วงหลังเนี่ยห่างหายกันไปมากเนื่องจากว่าสถานะของโควิดนะครับ เราเองเนี่ยจะได้แต่งแพะนะครับแต่งแพะหรือคัดแพะในฝูงเนี่ยครับสวยๆนะครับลักษณะพันธุกรรมที่ถูกต้องนะครับเข้าสนามประกวดนะครับซึ่งจะให้ความร่วมมือกับสนามประกวดมาตลอดนะครับแล้วก็มีถ้วยรางวัลอยู่ค่อนข้างจะมากมายนะครับก็จะคัดสายพันธุ์ที่เป็นเลือดแท้นะครับส่วนมากจะเป็นเลือดแท้จริงนะครับหรือที่เราเรียกว่า full breed นะครับ สาเหตุที่เอาแพะเลือดแท้เข้าไปประกวด เนื่องจากว่า เราอยากให้ลักษณะของพันธุกรรมที่ชัดเจนนะครับ ในการสืบทอดหรือให้เกษตรกรที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้ศึกษานะครับ ได้ศึกษาว่าพันธุกรรมแท้จริงๆเป็นยังไงนะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยเน้นตัวใหญ่นะครับ ตัวใหญ่นะครับร่างใหญ่ข้อขาใหญ่ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยในพันธุกรรมแท้ๆจริงๆเนี่ยอาจจะเรามองว่า ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับ ซึ่งเรื่องนี้นะครับนักวิชาการช่วยขับเคลื่อนอยู่นะครับ ว่าเกษตรกรถ้าเข้าใจเรื่องพันธุ์แท้นะครับ การจัดตัดสินใจเลือกพันธุ์ก็จะชัดเจนมากขึ้นคำว่าแพะพันธุ์ดีนะครับ บางครั้งเราต้องแยกนะครับ แยกระหว่างพันธุกรรมที่ดีกับแพะที่เหมาะสมกับพื้นที่นะครับ หรือแพะที่เหมาะสมตลาดนะครับ ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนะ ในส่วนผมเองเนี่ยพยายามที่จะทำความเข้าใจเกษตรกรที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับ ซึ่งถ้าเขาเข้าใจเนี่ยเขาก็จะเลือกซื้อได้ถูกนะครับ เริ่มต้นเลี้ยงได้ถูกนะครับ
ค่ะก็มาถึงคำถามสุดท้ายแล้วนะคะพี่มีเคล็ดลับยังไงที่ว่าทำให้มีประสบความสำเร็จจนถึงปัจจุบันนี้คะ
ครับ จริงๆเคล็ดลับก็ไม่มีอะไรมากมายครับ อันแรกเลยนะครับ เราต้องยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจเพียงให้ได้นะครับ ให้เข้าใจทุกประเด็นของในหลวงท่านนะครับ สิ่งที่ผมดำเนินกิจกรรมฟาร์มเนี่ยสิ่งแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของความซื่อสัตย์นะครับ จริงใจนะครับ จริงจังกับลูกค้านะครับ อย่าไปโกหกเขานะครับ อะไรเป็นเลือดร้อยก็เลือดร้อย อะไรเป็นเลือดแท้เลือดแท้ อะไรลูกผสมลูกผสมนะครับ อันตัวประเด็นแรกก็คือความซื่อสัตย์นะครับ อันที่สองคือเราต้องสร้างเครือข่ายนะครับ เครือข่ายหรือ connection ในงาน การที่เราอยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยเราสามารถช่วยเหลือดูแลกันได้นะครับ เราช่วยเหลือปรึกษาแบ่งปันทุกอย่างนะครับ แล้วเราก็มีเพื่อนฝูง นี่พอเรามีเพื่อนฝูงเนี่ยเราทำตลาดเพื่อที่จะขายลูกค้าลูกค้าที่เลี้ยงแพะเนี่ย ถ้าลูกค้าพวกนั้นประทับใจเรานะครับเขาก็ซื้อแพะพันธุ์จากเรานะครับ ประเด็นที่3นะครับ ผมมองว่าการที่เลี้ยงแพะสำเร็จเนี่ยอันแรกเลยนะครับ ต้องรักแพะ รักเหมือนสัตว์เลี้ยงที่บ้านที่เรารักกันนะครับ ถ้าเราไม่รักเขานะครับเขาก็จะไม่รักเรา ปัญหาของเขาจะเยอะมากนะครับ ถ้าเรารักเขาเขาก็จะดูแลสังเกตนะครับแพะที่ฟาร์มทุกตัวจะคุ้นนะครับ เนื่องจากว่าเราอยู่เขาตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ย ผมอยากให้ทุกคนที่เลี้ยงแพะเนี่ย พยายามที่จะทำความเข้าใจนะครับ ศึกษาเขาเรียกว่า ถ้าพูดคำว่าจิตวิญญาณของแพะจะลึกไปนะครับ แค่ศึกษานิสัย ว่าเขาชอบแบบไหนเขาอยู่แบบไหนเขากินแบบไหนเขานอนแบบไหน ถ้าเราเข้าใจแล้วก็สำเร็จนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็เรื่องของการจัดการฟาร์มนะครับโรงเรือนหลายคนเริ่มต้นใหม่กันนะครับทำโรงเรือนถ้าใหญ่โตนะครับ จริงๆแล้วเราให้คิดว่าแพะเขาต้องการแบบไหน เขาไม่ได้ต้องการบ้านสวย แต่ไม่มีอะไรกิน หรืออยู่แล้วไม่มีความสุข เราแค่ให้อยู่ตามสุขลักษณะของเขานะครับ แล้วเรามาจัดการเขาให้เขามีความสุขก็พอนะครับ ครับผม
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะพี่สักกลินค่ะเจ้าของฟาร์มพรประคองฟาร์มไว้เป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติก็ให้ความรู้แล้วก็ให้วิธีคำแนะนำต่างๆในการเลี้ยงแพะนะคะก็ขอขอบพระคุณค่ะ